หนูเอ๋ยไออะนงภาวะก้าวหน้าไปหงกงอยู่อังอนุบาล1/2วันนี้หนูกลับมาเอา ต้องเข้า แก้วนิทานเรื่อง น้องแก้ว10ตัว
อ่า
คุณไม่รู้จักเหรอคือเขาลือกันว่า
อ้าว
มีเรื่องซื้อขายความฝันน่ะ
นา
ซื้อขายความฝันเหรอ
นี้ หนอนแก้วตัวที่หนึ่ง
คนที่ฝันร้ายจะนำเงินมาวางไว้ตามทางเดินเพื่อให้มันลอยออกไป
ไต่เข้าไปในกอดอกไม
แต่ใคร้ก็ตามที่เก็บไปได้ก็ถือว่าได้ซื้อความฝันนั้น และคนคนนั้นก็จะเจอกับเรื่องร้ายๆ
หนอนแก้วตัวสอง ดึบขึ้นไปในที่ดอกไม้
เพราะฉะนั้น
เอาพูดดังๆหน่อย
หนอนแก้วตัวที่สาม
มีของ
ฮึบกระดึบวงหัวกระหล่ำปี
อืม
หนอนแก้วตัวที่สี่เจอแปลงแตงโม
อืม
หนอนแก้วตัวที่ห้าปลูกวงใบไม้ที่ลงในบ่อ หนอนแก้วตัวที่หกหุจับไปเรียง
เอามอง
หนอนแก้วตัวที่เจ็ดฮอกนุกระติกหิวโซ หนอนแก้วตัวที่แปดตกใจกว่าแม่ไก่ หนอนแก้วตัวที่ห้า
แล้ว
ตกลงไปในทะเล
ตัวที่เท่าไหร่
สุดท้ายหนอนแก้วตัวที่10กะกินใบแอปเปิ้ล
เออ
แล้วก็นิ่งอยู่ตรงนั้น
อืม เออ อะไรอีก
ห่างไม่นานนะ หนอนแก้วสิ ตัว หนอนแก้วตัวที่7ก็
พูดดังๆไม่บอกให้พูดดัง
กลายเป็นผีเสื้อ